รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า วินเอ็นเนอร์จีโฮลดิ้ง
แล้วช่วงอายุไขของลิงนี่เขามีอายุอยู่ได้ถึงเท่าไหร่อะคะ
จริงๆลิงเนี่ยอยู่ได้อายุถึง สิบห้าถึงยี่สิบ ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่เราเลี้ยงด้วย เช่นถ้าเราให้อาหารที่ไม่เหมาะกับเขาเนี่ย
อืม
เขาก็อยู่กับเราได้ไม่นานแต่ถ้าเราให้อาหารที่
ค่ะ
มันเหมาะกับเขา มันตรงตามที่เขาต้องการ แล้วก็การดูแลของเราเนี่ยดีทั่วถึงเรื่องแดดเรื่องอาหาร เรื่องอาหารเสริมเนี่ยอยู่กับเราได้นานแน่นอนค่ะ
อย่างคนมีตรวจสุขภาพแล้วอย่างลิงมีตรวจสุขภาพไหมคะพี่
ลิงมีนะคะ มีตรวจสุขภาพแต่ต้องเป็นแพทย์เฉพาะทางนะ
อืม
ถ้าเอาลิงไปให้สัตวแพทย์สุนัขแมวอย่างเงี้ย เขาวินิจฉัยไม่ได้แน่นอน
ก็ไม่ได้ ก็เหมือนเฉพาะโรคที่เราเป็นอะไรก็ต้องไปหาหมออย่างนั้นแล้วอย่างนี้ต้องทำมีทำวัคซีนเหมือนคนไหมคะพี่
ใช่ จริงๆก็แนะนำให้ทำนะ
แล้วการทำวัคซีนคือตลอดอายุเขานี่ควรจะทำวัคซีนกี่ครั้งหรือว่าเดือนละครั้งหรือระยะเวลาการทำนี่มันขึ้นอยู่ยังไงคะ
ถ้าเอาจริงๆคนที่เลี้ยงอย่างพี่เนี่ยก็ไม่ได้ทำวัคซีนนะ เพราะว่าเขาเป็นลิงโลกใหม่
อืมค่ะ
คือคนไทยเนี่ยเขาจะบอกว่าลิงเนี่ยเอ่อ กัดแล้วมีเชื้อโรคอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมนั่นก็คือลิงไทย แต่เนี่ยเป็นลิงโลกใหม่
ค่ะ
ลิงโลกใหม่ตัวเนี้ย คือพี่ว่าเขาไม่กัดอะพอเขาไม่กัดปุ๊บเราไม่ติดโรคแน่นอน แต่ป้องกันไว้ก็ดี วัคซีนปีละครั้งก็ดีค่ะ
อ๋อค่ะ และอย่างนี้เรามีโรคที่ต้องระวังให้เขาไหมคะ
โรคที่ต้องระวังสำหรับลิงเลยก็คือเริม คนที่นำไปเลี้ยงทุกคนเนี่ย อย่าจูบลิง อย่าให้ลิงเลียปากเด็ดขาด เพราะว่าเริมเนี่ยโอกาสที่จะหายเนี่ยมันยากมาก
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือถ้าเลี้ยงแบบเยอะๆ ลิงนำไปสู่การติดต่อตัวอื่น ผลสุดท้ายคือตายยกครัวใช่
ตายหมดเลย และอย่างนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรคะเชื้อในตัวเขาหรือว่า
คนเราเนี่ยแหละค่ะ คนเราเนี่ยมีเชื้อเริมอยู่ทุกคน แต่ว่าแค่ไม่ได้แสดงออกมา คือถ้าลิงเนี่ยจูบปากเลียปากเลียน้ำลายเราบ่อยๆเนี่ย มันจะส่งผลให้เขาเป็นเริมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
และอย่างนี้มีวัคซีนป้องกันไหมคะหรือว่าวางระวังได้ทางกายภาพอย่างเดียว
ระวังได้ทางกายภาพดีกว่า ดีที่สุดด้วยค่ะ
ค่ะแต่วัคซีนมีมีไหมคะ
มีค่ะ การรักษาเนี่ยมีแต่ว่านานที่สำคัญคือการป้อนยาการอะไรเขาเนี่ย ลิงจะไม่ชอบกินยา
อืม
พอเราไปบังคับป้อนเขาเนี่ย ลิงจะเกลียดและจำเรามาก
ค่ะ
<laughs> หลังจากนั้นอาจจะมีกัดมีไม่พอใจใช่งอนกันแน่นอน
โกรธกัน
แล้วเขาจะส่งผลกับสุขภาพจิตเขาในระยะยาว
อ๋อ
เช่นถือสลิงมาปุ๊บรู้แล้ววิ่งหนีสี่คูณร้อยแล้วอย่างเงี้ย
วิ่งหนี และอย่างนี้เวลาลิงป่วยพี่ฟิล์มพาไปหาหมอที่ไหนคะพี่
จริงๆ ถ้าลิงป่วยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ฟาร์มเนี่ย ก็แนะนำแพทย์เฉพาะทาง อย่างเช่นโรงพยาบาลสัตว์ขวัญคำเอ่อโรงพยาบาล เกษตร จุฬา แล้วก็ My Pet Clinic นะคะ
ค่ะก็คือคลินิกพวกนี้จะเป็นรักษาสัตว์เฉพาะทางจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่คือต้องเป็นหมอ exotic pet เท่านั้นค่ะ
อืมโอเคมีบริเวณมีตรงอื่นที่แบบ มีลูกให้หนูดูไหมคะที่แบบแยกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลูกที่แยกแล้วเหรอ ได้ได้เดี๋ยวพาไปดู
โอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
พี่ฟีนคะแล้วเคสที่เราต้องแยกออกมาในตู้อบนี่คือเคสที่เป็นลูกโทนใช่ไหมคะหรือว่า
เป็นลูกสามตัว
อือฮึ
เราจะต้องแยกตัวหนึ่ง หรือแม้กระทั่งเป็นลูกที่ครบเดือนแล้ว
ค่ะ
แต่ลูกค้ายังไม่มาเอา
อ๋อ
ก็จะแยกมาไว้ในนี้นะคะ
ค่ะแล้ว
ลองดูไหม
ได้
โอเค
มันดุยังอะคะพี่
ยังยังยัง
อันนี้คือพันธุ์อะไรคะ
อันนี้จะเป็น Common White Ear ค่ะ
โอ้ยแต่ตอนพันตัวเล็กแล้วยังดูไม่ออกเลยอะว่ามันคืออะไร
ใช่ ต้องไปลุ้นกันตอนโต จ้าเอ
คือเวลาตัวเล็กๆก็คือมันจะเหมือนกันหมดเลยเหรอคะโอ้ยน่ารักมากเลยมีหมีเป็นแม่
ใช่ค่ะ ไซอิ๋ว ไซอิ๋ว
มันคืออุ้ยมันกลัวมันหล่นนะคะพี่ มันจะตึกกระตึกกระตึก <laughs> เฮ้ยน่ารักมากก็คือถ้าเราเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตอนนี้มันก็จะจะ
เชื่องเชื่องกริบแน่นอนแต่จะเชื่องไม่เชื่องอย่างที่บอกว่า
เชื่องใช่ไหมคะ ก็อย่างที่
แล้วแต่เรานะ
อ๋ออย่างนี้มันกี่ขวบอะคะพี่กี่เดือน
<laughs> อันนี้ยี่สิบห้าวันแล้วค่ะ
ยี่สิบห้าวันเองเหรอ
<laughs>
โอ้แล้วโอ้ค่ะลงลงลงกลัวหล่น
มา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 
อ้าวไม่ยอมออกไปจากมือโอ้อันนี้ก็คือร่องรอยจากการโดนลิงข่วนใช่ไหมคะ
แหม ใช่ใช่ใช่
คือจริงๆเราจะเลี้ยงก็ต้องทำใจระดับหนึ่งว่าเล็บเขาคมฟันเขาคม
จริงๆตัดได้นะเล็บ
อ๋อเหรอคะ
ตัดเล็บได้
แล้วตัดยังไงอะคะ
จะมีหมอเฉพาะทางตัดนะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะตัดเองเนี่ยก็ได้อยู่แต่ทางเราก็จะสอนวิธีตัดให้ลูกค้าไป
อ๋อ ค่ะ ก็คือแต่ใครแบบใจไม่อย่างหนูถ้าเอาไปเลี้ยงก็คงไม่กล้าตัดเองก็ต้องไปคลินิก exotic ให้เขาตัดให้ใช่ไหมคะ
ใช่ให้เขาตัดให้ ลิงในกรงเนี่ยแม่เขาจะให้นมเองแต่ว่าถ้าเป็นลิงที่แยกมาเนี่ยเราก็ต้องมาป้อนนมทุกสามชั่วโมงอย่างที่บอกไป
ค่ะ
ก็เหนื่อยหน่อย <laughs> ตอนนั้น
สามชั่วโมงนี่คือรวมกลางคืนด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่รวมกลางคืนด้วย